เคยเจอซาดิสแบบหนัก
เอาจริงนะหนูยังไม่ยังไม่เคยเจอนะ แต่ว่าตามหาค่ะผู้ชายที่แบบใช้ท่าเฮลิคอปเตอร์ได้
ๆแล้วไซส์ขนาดล่ะต้องใหญ่ขนาดไหน
อยากอยากลอง เอาถ้าพอดีหนูน่าจะห้าหกค่ะ
ถามหน่อยชีวิตก็คือเล่าตั้งแต่สิบสามที่บอกมาสิบสาม
จะบอกว่าลำบากมากหนูจะเล่าให้ฟัง
ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะ
เสียตัวครั้งแรกอายุเท่าไหร่ ถามนิดนึงนะระหว่างที่คุยกับคุณอยู่เนี่ยอารมณ์คุณเหมือนเหมือนกับ alert อยู่ตลอดเวลาเล่นยามาปะ
อ่ากัญชาค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับรายการเลี้ยงชีพวันนี้ฮะเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์กับอาชีพนางแบบโคโยตี้ถ้าจะพูดไปแล้วโคโยตี้เนี่ยอาชีพเนี่ยมันมีมาหลายสิบปีแล้วนะครับในสมัยยุคของผมเองเนี่ยก็เราเห็นตามผับก็คือมีน้องๆใส่ชุดนุ่งน้อยห่มน้อยแล้วก็เต้นนะครับแต่วันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์น้องยูมินะครับนางบอกว่าวันนี้นางทำพริตตี้ปาร์ตี้โฟมเรื่องราววันนี้จะสนุกมากน้อยขนาดไหนวันนี้เราไปรับชมกันเลยนะครับอ่ะมาเจอกับน้องยูมิแล้วใช่ไหมสวัสดีครับยูมิ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอคุยเรื่องราวของชีวิตหนูหน่อย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ยินดีนะ
ยินดีนำเสนอเลย
ก่อนจะคุยเธอบอกกับกล้องนิดนึงเธอยินดีที่จะเปิดเรื่องราวของเธอและสงวนไม่สงวนหน้าเลยต้องเบอร์ไหมก็บอกต้องเบอร์หน้าหนูไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีเลย
ทำไมทำไมถึงยินดี
ก็ไม่มีอะไรต้องอายแล้วค่ะโกบอยมาถึงจุดนี้แล้ว
เธออายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วเธอมันไม่ได้จุดนี้นะถ้าเธอสามสิบสี่สิบผ่านช่วงวัยรุ่นมาหมาดๆนี่เอง
ใช่ค่ะโกบอย แต่ว่าหนูเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่เลย
ใช้คำคำว่าเข้าวงการคือวงการอะไร
คือต้องบอกงี้ค่ะว่าหนูงอนกับพ่อ ก็เลยอยากออกมาหาเงินเอง
ไอ้นี่คือปัญหาครอบครัว
ใช่ค่ะ ปัญหาครอบครัวงอนกับพ่อก็เลยอยากหาเงินเองก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมีงานอะไรทำไหมเพื่อนก็บอกว่าเออไปเป็นแดนเซอร์
อืม
ไปเป็นโคโยตี้รถเครื่องเสียงกะโอเคไปสู้
แล้วเราไปเรียนรู้เรื่องของการเต้นมาจากไหน
ก็คือพื้นฐานบ้านเป็นมีวงดนตรีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อที่บ้านพ่อทำวงดนตรีเท่ากับพ่อสนับสนุนเหรอ
ใช่ เท่ากับพ่อสนับสนุนเลยค่ะ
สนับสนุนให้เราเต้นเราเราไปเต้นออกไปการแสดงอยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้สนับสนุนให้ลูกไปทำอาชีพแบบนี้
ใช่ค่ะพ่อหนูเป็นอย่างนี้
ถามจริง คนทำแบบนี้คือมันต้องมีปัญหาเรื่องครอบครัวป่าวะหรือเขา
ไม่หนูว่าไม่จำเป็นนะ บ้านหนูจริงๆก็อบอุ่นดีค่ะ
เออแล้วอบอุ่นแล้ว
แต่ว่าเราเราแบบว่าอยากจะออกมาหาประสบการณ์ อยากทำอะไรอย่างนี้เองค่ะอยากหาเงินเอง
อืม
อยากรู้รสชาติของชีวิตเองค่ะ
เท่าที่ดูเราก็ไม่ได้ลำบากนะเพราะพ่อก็ทำวงดนตรีก็ไม่ถือว่ายากจนเหมือนกับคนที่คนอื่นๆที่โกบอยสัมภาษณ์มา
ค่ะ แล้วมาเจอวิกฤตค่ะโกโกบอย
ถ้าโควิดเธอยี่เธอก็ไม่ใช่ว่าช่วงสิบสามสิบสี่
อ่าใช่แล้ว
วิกฤตคือวิกฤตช่วงไหน
วิกฤตก่อนหน้านี้ก็คือช่วงในหลวงรเก้า สิ้นพระชนค่ะช่วงนั้นก็งานดนตรีหายหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนช่วงสมัยโกบอยทำทัวร์จอดำ ปีหนึ่งทับทั่วประเทศ
ใช่ค่ะทัวร์ก็คือยกเลิกพ่อหนูหมดเลย
ไม่สามารถโปรโมทอะไรได้เพราะนั่นคือช่วงวิกฤต
ช่วงวิกฤตเสร็จแล้วก็มาเจอโควิดต่อกลายเป็นว่าพ่อหนูอะล้มละลายเลย
โอ้โห
ใช่ล้มละลายเลย
ก็ อธิบายโกบอยหน่อยดิคือคือมันล้มละลายได้ยังไงวะ
ก็คือเงินมัดจำที่เขามัดจำมาพ่อหนูเอาไปหมุนก่อนไปหมุนทำนู่นทำนี่ซื้อเครื่องดนตรีนู่นนี่นั่น
อืม
ทีนี้พออ่าเกิดวิกฤตปุ๊บมันจะต้องคืนเงินมัดจำเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เบี้ยวแต่มันเกิดวิกฤตเราจะต้องคืนเงินมัดจำ
น้อง คือมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำธุรกิจอะไรก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ คืนมัดจำเดือนละห้าแสนอะโกบอย
เออไอ้นี่กูบอกกูบอกเข้าใจในส่วนตัวนะหลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วพ่อล้มละลายแล้วยังไงต่อ
นี่แหละจุดพีคเลยค่ะโกบอย
อืม อืม
พอพ่อล้มละลายปุ๊บช่วงนั้นหนูก็คือธุรกิจกลางคืนเนาะเราเต้นโคโยตี้ร้องเพลงมาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแหละเราไม่เคยเข้าวงการแบบว่า entertain อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็แบบว่าเครียดแล้วไม่รู้จะทำอะไรตอนแรกก็ไปหาแบบยันเก็บขวดเลยนะโกบอยเก็บขวดขายรับแบบขุดหลุมรับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสู้อะค่ะสู้แล้วทีนี้ก็หาลู่หาทางจนได้จนเข้ามาเป็นงานเด็กเอ็น
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ทำให้แบบชีวิตหนูฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เท่ากับหนูเป็นโคโยตี้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วผันตัวเองเป็นเป็นเด็กเอ็น
ใช่ค่ะ
โคโยตี้รายได้มันไม่ดีหรอหรือว่าอย่างไร
เอาจริงอ่ะถ้าเอาในสายงานนะหนูรักอาชีพโคโยตี้มากเลยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเราเต้นสนุก
อืม
entertain ถึงเวลากลับบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ต้องอะไรมากมายแต่อย่างงานเอ็นเนี่ยก็คือมันจะเสี่ยงนิดนึง
อืม อืม เสี่ยงยังไง
เสี่ยงก็แบบว่าเสี่ยงลูกค้าด้วยหนึ่งเราไปแบบว่าบางทีมันไม่มีหน้าสถานที่งานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะโดนแบบยาเสพติดมึนเมาเพราะว่าหนูเองก็โดนมาแล้วค่ะ
ครับ กูบอยสัมภาษณ์มาเยอะนะงาน N มันมี N N up N V N หนัก
เอ็นแรงค่ะ
N แรง N แรงเออของหนูมันคือ
ใช่ใช่เอ็นแรง
N อะไร
อ่าของหนูก็จะมี
เอาดีๆนะไหนๆเปิดเผยแล้วไม่มีการสร้างภาพ
ได้ค่ะ
คุยกันตรงๆของหนูเป็น
ก็
N แบบไหน
อ่ามีมีเอ็นแรงด้วยค่ะ
N แรงก็มีเหรอ
มีค่ะเอ็นแรงเอ็นบิกินี่
N บิกินี่
อันเนี้ยค่ะเอ็นบิกินี่ใช่
แบบแบบวันนี้ N บิแล้ววันนี้เพื่อนโกเขาจ้างหนูมาเป็นแบบไหน
ก็เป็นเอ็นบิกินี่เลยค่ะลงสระเล่นน้ำสนุกสนุกกัน
มีวีไหม
ค่ะ
มีวีไหม
อ่าวีนี่คือต้องคุยกันส่วนตัวค่ะ
นอกรอบ
ใช่ต้องนอกรอบแต่ว่าส่วนตัวหนูเองไม่ได้รับวีค่ะ
ถามตรงๆเลยวันนี้มา N N บิกินี่
ใช่ค่ะ
rate อยู่เท่าไหร่
อา rate ก็จะอยู่ที่ประมาณสองพันห้าค่ะ
สองพันห้าต่อ
ขั้นต่ำเลย
ต่อ
ต่องานเลยค่ะ
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ใส่บิกินี่เล่นน้ำเลยค่ะ
โทษทีนะถามตรงๆเลย เอฟ ซี ขอโทษนะลงไปในน้ำ N แรงได้ไหม
ก็แล้วแต่ลูกค้าก็อยากมาเล่นน้ำกันหนูไหม
หรอ
<laughs> ค่ะ
พ่อรู้ไหมเนี่ยกลัวพ่อรู้ไหมเนี่ยถาม
อ๋อพ่อไม่ว่าค่ะพ่อปล่อยเลยชีวิตชีวิตคุณอยากทำอะไรใช่ค่ะ
ฮะ ชีวิตเป็นของคุณแล้ว มันเกิดเหตุยังไงว่าเด็กผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่มีอยู่แบบ มาทำงานประประเภทแบบนี้แล้วดูเหมือนคุณจะภูมิใจอ่ะภูมิใจนะงานของคุณเหรอ
ใช่ค่ะภูมิใจมากเพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบเฮ้ยหนูสร้างตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้คือเวลาหนูมาทำงานอะไรหนูเต็มที่กับงานจริงๆ
เออ
คือเราไม่มาเหวี่ยงลูกค้าไม่มาอะไรเรา entertain เราอยากให้ลูกค้ามีความสุขแค่นั้นนะคะแล้วก็เลิกงานกลับบ้านไม่มีอะไร
อืม อืมเรื่องงานกับบ้านไม่มีอะไรเอาดีๆ
<laughs> ค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะจีบหนูไหมอ่ะ
ถ้า เคยมีแม่เผลอใจกับลูกค้ามีไหม
เออเอาจริงนะโกบอยกฎของงานเอ็นอะคือห้ามหลงรักลูกค้า
อืมเออ กูเห็นก็เยอะแยะไปไม่มีทางอะงานเอ็นของรักลูกค้าจริงเหรอ
จริงโกบอยหนูเคยอกหักมา
อกหักจากลูกค้า
ใช่
วันนั้นลูกค้าจ้างยังไง
อ่าก็นั่นแหละโกบอยก็หลงรักลูกค้าแต่ทีนี้คือด้วยสายงานเราอะเอาจริงเพราะผู้ชายจะมาจริงจังยากนะ
อืม นั่นก็สิ
คือเขาก็จะมองว่าเออเราง่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือผู้ชายที่จะเข้ามาหาเราจริงคือต้องด้วยใจจริงๆ
อืม อืม
ใช่
ถามหน่อยชีวิตก็คือเล่าตั้งแต่สิบสามที่บอกมาสิบสาม
จะบอกว่าลำบากมากหนูจะเล่าให้ฟัง
ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะ
เสียตัวครั้งแรกอายุเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่
สิบสาม สิบสามค่ะ
สิบสามทำไมมันโหดงั้นวะยูมิถามจริง
ก็ นิดนึงอะค่ะ
เสียตัวคือใครใครใคร
อารมณ์พาไป ก็เอาจริงแล้วอะโดนรุ่นพี่
โดนรุ่นพี่
ใช่รุ่นพี่
โดนรุ่นพี่ยังไง
รุ่นพี่ก็แบบว่าอารมณ์มันพาไปก็บ่อยคืนนั้นก็เอาเลยตามเลยอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้บ้านหนูอะเขาซีเรียสอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า เออ
เอาอะไรพี่ ผ้าอยู่ในห้องไง
โอ้นี่มึงเดินข้ามกอกูเลยเหรอเนี่ย โอเคยังไงต่อ
คือบ้านหนูอะซีเรียสเรื่องเรื่องนี้มากพอแม่จับได้เรื่องนี้ปุ๊บแม่ก็เลยบอกว่าไปหาเงินเองนะแม่ไม่ส่งแล้ว
อืม อืม เพราะว่าแม่จับได้แม่ก็เลยไล่ออกจากบ้าน
ใช่แล้วด้วย
รู้ว่าคุณ
ได้เสียกัน
อืม
ทีนี้เออหนูก็เลยด้วยความแบบรั้นด้วยแบบว่าเอองั้นก็ออกก็ออกก็เลยออกมาเนี่ยแหละพี่เริ่มเออเป็นแดนเซอร์ก่อน
เออ อ่าอ่า
แล้วก็มาเป็นโคโยตี้รถเครื่องเสียง
อ่า
อ่ะเริ่มมาเป็นพริตตี้
กูบอยไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะคือลูกลูกแค่พลาดในช่วงนั้นน่ะแม่ถึงขั้นต้องไล่ออกจากบ้านเลยเหรอหรือว่าเรามันดื้อซะจนแบบ
โคโยตี้ค่ะ คือ หนูว่าหนูสัมผัสได้นะว่าจริงๆแล้วลึกๆแม่รักเรา
อืม
คือเขาพูดแบบว่าปากแข็งไปงั้นแต่ใจจริงๆเขาอยากให้เราเลิกยุ่งเพื่อที่จะมาเรียนก่อน
อืม ครับ
ทีนี้มันก็ได้เรียนรู้ความเข้มแข็งของชีวิตด้วย
อืม
แล้วเราก็ภูมิใจในสายอาชีพนี้เพราะเราสามารถส่งเงินกลับไปให้แม่แล้วบอกแม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะถึงเวลาที่เออหนูจะดูแลเอง
ทุกวันนี้อาชีพของหนูถือว่าอะไรที่สำหรับจุดหนูภูมิใจในตัวอาชีพ
อ่าที่ภูมิใจเลยคือเนี่ยแหละค่ะโกบอยเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้
แต่หนูก็ให้เขาหามีลูกมีลูกแล้วเหรอ
มีแล้วค่ะทำไมหุ่นหนูเหมือนไม่มีเหรอ
เอาดีๆเอาดีๆจริงๆยูมิหนูมีลูกแล้วเหรอ
มีลูกแล้วค่ะ
มีลูกแต่อายุอะไหรยังไง
อ่ามีลูกตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ดค่ะโกบอย
สิบหกสิบเจ็ดกับแฟนคนแรกนั่นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะกับอีกคนนึงพอเลิกจากแฟนคนแรกปุ๊บได้เสียงครั้งแรกท้องเลย
เลิกกับแฟนคนแรกปุ๊บได้แฟนคนใหม่
ใช่ค่ะ
ได้เสียงครั้งแรก
ท้องเลย
ท้องเลยไอ้นี่ถือว่าเป็นการผิดพลาด
แต่ เออหนูมองว่ามัน เป็นการผิดพลาดก็ตรงที่เราไม่ได้ป้องกันอะไรแบบนี้แต่พอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วหนูมองว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะมันดีที่สุด
ดีที่สุดคือยังไง
คือดีที่สุดแล้วที่มันเกิดมาแบบนี้
เราไม่ได้ตั้งใจให้น้องเกิด
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเกิดแล้วเราก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับ
ถูก
หัวต่างกับพ่อแม่บางคนวัยรุ่นบางคนที่ทำอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เนาะพ่อเด็กอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือยังไง
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าแล้ว แต่แน่นอนแล้วเขาไม่มีอาชีพแน่นอนก็น่าจะเป็นยังวัยเรียนอยู่นี่แหละ
ใช่โกบอย
แล้วก็รับผิดชอบกันยังไงอะ
ก็หนูร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แปลว่าพ่อแม่เขารับรู้ไหมพ่อแม่ฝ่ายชายรับรู้ไหม
รับรู้ค่ะรับรู้ทุกอย่างเลยแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างหนูเอง
ก็แปลว่าหนูรับผิดชอบตัวหนูเอง
ใช่ค่ะ
แปลว่าผู้ชายที่มีอะไรกันก่อนวัยอันควรมันกลายเป็นว่าไม่ไม่สามารถดูแลคุณและลูกได้
ใช่บทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งเลยโกบอยในชีวิตนะคะ
แล้วยังคบกันกี่ปี
ก็คบกันมาห้าปี
เลิกกันเพราะสาเหตุอะไร
อ่าหนึ่งเลยก็ สำเร็จเทเมา
อืม
ใช่แล้วก็สงสารลูกด้วยค่ะ
แปลว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความภาวะความเป็นผู้นำในครอบครัวหรอ
ถูกถูกค่ะโกบอย
เขามาขอเลิกหนูหรือหนูขอเลิกกับเขา
ก็คือตอนวันนั้นน่ะมันหนูก็เล่นกับลูกเนาะจนลูกหลับไปแล้วก็รอเขากลับมาจะกินเหล้า
อืม ครับ
แล้วทีนี้กลับมาปุ๊บก็ตีกันเลยโกบอยลูกหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาเห็นทีนี้เรารู้เป็นจุดที่แบบเราเป็นแม่เนาะเรารับไม่ได้ละจุดเนี้ยแบบเฮ้ยคุณต้องนึกถึงลูกดิลูกนอนอยู่อะไรก็เลยแบบว่าโอเคจบกันด้วยดีนะ
ถามนิดนึงนะระหว่างที่คุยกับคุณอยู่เนี่ยอารมณ์คุณเหมือนเหมือนกับ alert อยู่ตลอดเวลาเล่นยามาปะ
อ่ากัญชาค่ะ
เล่นกัญชามา
สายเขียว
นี่กูจะคุยกับมันรู้เรื่อง
<laughs> สายเขียวค่ะ
เอามาเสรีแล้วนะมันเสรีแล้วอ่ะ
ใช่เรารักธรรมชาติเราสายธรรมชาติ
ทุกวันนี้ happy กับชีวิต
ที่สุด
แล้วน้องล่ะ
น้องก็ที่สุดค่ะคือ
ก็คือใครดูแลอยู่ตอนนี้น้อง
ก็คือพ่อกับแม่หนูเองค่ะ
อ๋อพ่อกับแม่ดูแลเราก็ส่งเงินให้ลูกตลอด
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้เวลาเวลาทำงานไม่กลัวหรอไม่กลัวแขกไม่กลัวแขกไม่กลัวแบบคนที่มาร่วมงานอะอย่างเคสเนี่ยเขาบอดบอดงานหนูเหรอหนูรับบอดหรือว่าอะไรยังไง
ต้องบอกว่า ก็คือต้องถามก่อนค่ะว่างานเป็นยังไงเรารู้จักลูกค้าแค่ไหนต้องถามโมด้วยว่าโมลูกค้าคนนี้ปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นโมต้องรับผิดชอบ
อืม อืม คำว่าโมถ้ามันผ่านจากโมมามันจะต้องมาตั้งถามโมอยู่ตลอดเหรอว่าเอ้ยโมคนนี้ปลอดภัยไหมโมมันจะมีมาบอกเลยคนนี้ไม่ปลอดภัยมึงไปเถอะ
คือถ้าไม่ถามก็มาหน้างานเลยค่ะโกบอยแล้วดูเลยว่ามันน่ากลัวไหมถ้าน่ากลัวเราตีรถกลับเลยเงินค่าตรงค่าตัวไม่เอาเลย
เออ แต่มันมีการมัดจำอะไรก่อนหรือเปล่าหรือคุณจะมาคุณก็ต้องเสียเวลาป่ะเสียค่าเดินทางอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็ดีกว่าเราไปเสี่ยงเพราะหนูเจอบางงานแบบว่าคันนาเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขี่รถกลับเลย
เดี๋ยวนะมันมีงานเอ็นในคันนาด้วยเหรอ
มีค่ะ
มันเป็นงานแบบไหนอ่ะ
ก็แบบว่าเถียงนาค่ะ <laughs> นั่งอยู่เถียงนาอะไรอย่างเงี้ย
หนูมันดู
จริงคือมันต่างจังหวัดไงโกบอย
ลูกหนูมันดูแพงนะหนูไปนั่งคือคือกูไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าว่างานที่คันที่คันนามันดูไม่แต่ว่ามันคือธีมอะไรอ่ะ
มันก็เป็นแบบว่าคนที่นั่งกินเหล้ากันธรรมดาเนี่ยแหละค่ะโกบอยแต่ว่าหนูมองหน้าละ
เดี๋ยวนี้ชาวนาเอาเด็กเอ็นมาเพื่อละคันนาแล้วเหรอ
ลูกชาวนาค่ะลูกชาวนาบางทีงานเนี่ยมันน่ากลัวเพราะหนูว่ามันสายเขียวใช่ไหมเราไม่รู้อะไรที่มันเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทใหม่เลย
จริงเหรอ อืม อืม อืม
ก็เลยแบบว่าโดนเคยมีประสบการณ์โดนมอมเหมือนกันค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้แล้วล่ะประสบการณ์ก็โดนมอมคือยังไง
คือวันนั้นน่ะหนูตั้งใจว่าเออจะหยุดงานแล้วแต่ว่าพี่แถวบ้านนะเขาทักมาบอกว่ามาเอ็นให้พี่หน่อยหนึ่งต่อหนึ่งนะ
ครับ อืม
ไอเราก็มองว่าเออแถวบ้านไม่อันตรายหรอกเนาะพอไปนั่งเป็นเพื่อนปุ๊บก็เริ่มละหนูก็เอาเตรียมกัญชาไปไปเติม
อืม
<laughs> พี่เขาก็เป็นยาเสพติดประเภทใหม่เลยแต่ว่าซึ่งหนูไม่รู้เขาบอกเป็นลูกอม
อืม อืม
อ่ะเป็นลูกอมเราก็กิน
อืม
ไอยาเสพติดประเภทนี้มันคือไฟค่ะเม็ดสีแดงๆซึ่งมารู้ที่หลังว่ามันคือยานอนหลับชนิดรุนแรงเลยวันนั้นหนูก็โดนกินเหล้าเพียวไป
อืม เออ
ซึ่งปกติหนูแพ้แอลกอฮอล์หนูไม่กินแต่ก็โดนบังคับโดนยัด
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเอาไอไอเม็ดไฟอันเนี้ยมาให้หนูกินบอกเป็นลูกอม
ครับ
หนูก็หยิบกินเองเลยสามเม็ด
อืมอืม
คือไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยโกบอยตื่นมาคืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วไม่รู้ว่าตัวเองโดนอะไรไปมั่ง
อืม อืม
โทรศัพท์หายไปแล้วพี่เขาก็ไม่อยู่ด้วย
อืม
ค่ะก็ตื่นมาแบบเบอร์เบอร์เลยรถล้มอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะโกบอย
อยู่ในห้องแล้วรถล้มคืออะไรวะไม่เข้าใจ
คือออกมาจากห้อง
เออ
หาโทรศัพท์แล้วไม่เจอหนูเลยขี่รถออกมารถล้มคือเพราะว่า
อืม เพราะว่าสมองเราเราสั่งการไม่ได้เราไม่มีสติ
ใช่ค่ะมันแบบ
control ไม่ได้
ใช่ control ไม่ได้เลย
แล้ววันนั้นรู้ไหมว่าโดนอะไรไปบ้าง
น่าจะไม่เหลือนะโกบอยหนูว่าจริงน่าจะไม่เหลือเลยอะเอาจริงหนู fail นะเรื่องเนี้ยหนูเก็บไป down ไปร้องไห้นะ
อืม
แล้วก็แบบว่าบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเริ่มใหม่คือมันมันมันน่าเครียดตรงที่ว่าเราไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยถ้าเรายังสลึมสลืออ่ะมันก็ยังพอรู้ว่าเขาทำอะไรเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
หนูก็เลยไปหาหมอเลยบอกว่าทำไงบ้างหนูจะแจ้งความอะไรเงี้ย
ให้ตรวจภายใน
ใช่ค่ะหมอบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะต้องส่งไปกรุงเทพไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้อีกเยอะหนูก็เลยอ่ะช่างมันเริ่มใหม่ไม่เป็นไร
อืมอืม ที่กำลังเตือนอ่ะผมเตือนไม่ได้หรอกหนูต้องเป็นคนเตือนเพราะมันเป็นอาชีพอ่ะมันเป็นอาชีพของหนูของของสาวๆของเด็กเอ็นที่คือคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องแบบนี้เลยอ่ะจากประสบการณ์ยูมิอายุยี่สิบเอ็ดปี
คือต้องบอกว่า
ทำงานแบบนี้เอออ่ะบอกหน่อยดิ
ต้องบอกว่าผู้ชายอ่ะเขาเขาจ้องเราอยู่แล้วเขาจ้องจะเล่นเราอยู่แล้ว
ถูก
ใช่ค่ะแล้วยาเสพติดสมัยเนี้ยมันมีหลายประเภทมากรู้ไหมโกบอยแค่แตะอย่างเงี้ยโกบอยร่วงเลยนะ ใจเย็นมันเป็นจริงมันเป็นแบบผิวสัมผัสอะค่ะแค่แตะแค่เนี้ยโกบอยร่วงเลย
<laughs> จริงๆเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้สังคมมันอยู่ยากแล้วนะ
ใช่มันมีแบบแรงแล้วโกบอย
แล้วคุณยังกล้าจะทำอาชีพแบบนี้เหรอไม่อยากจะเปลี่ยนเหร่อหนู
ใชหนูถึงบอกว่าหนูชอบอาชีพโคโยตี้ร้องเพลงเพราะว่างานเอ็นอันตรายนะจริงๆแล้วอะหนูก็เลยเลือกส่งที่เป็นแบบหน้างานที่เป็นมีสถานที่งานเลี้ยงสังสรรค์อะไรแบบนี้
อืม
ก็เลยเปลี่ยนสายอาชีพแบบเป็นหนึ่งหนึ่งเลยอะ
อืม
ค่ะ
หนูเตือนแล้ว
แต่
ก็ต้องฟังกันนะครับเมื่อกี้คุยเรื่องของสเปคของผู้ชายถ้าเกิดมีผู้ชายมาจีบหนึ่ง จะต้องรวยจะต้องรับกับอาชีพรับเงื่อนไขคุณได้หรืออะไรยังไงเล่าให้โกบอยฟังหน่อย
คือต้องบอกว่าที่หนูแบบลำบากทุกวันนี้เพราะว่าหนูไม่หวังพึ่งเงินผู้ชายเพราะเราหาเงินเองเราจะไม่บาดเจ็บจากอะไรเลยโกบอยแล้วเราก็ไม่ได้ง้อเงินเขาแปลว่าถ้าคุณเข้ามามันต้องใจล้วนๆความฝันหนู
อืม เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมันเป็นความคิดที่แบบมันเป็นเรื่องที่
โลกหมุนไวแล้วโกบอย
โลกมันหมุนไวแล้วผู้หญิงผู้ชายมันเท่าเทียมกันแล้วนะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ยูมิโกบอยถามหน่อยดีแล้วสเปคผู้ชายเมื่อกี้เมื่อกี้ขอแทรกไปเมื่อกี้สเปคผู้ชายในในอุดมคติหนูคือต้องเป็นแบบไหนคนที่เป็นพ่อของลูกได้
ค่ะคนที่เป็นพ่อของลูกได้คือเออเป็นคนดียิ้มง่ายรักเด็ก
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาดี
เอาจริงๆหนูจะอยู่ไปก่อนเลยแล้วก็ดูนิสัยเลยว่าเออพื้นฐานเราเป็นไงเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นยังไงอะไร
อืม แปลว่าหนูไม่ซีเรียสเรื่องการอยู่ก่อนแต่ง
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าจะมีปัญหาอะไรอีกหนูสามารถตัดตัดได้เลยเพราะว่าหนูผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วแล้วเราก็ต้องเลือกคนที่ดีด้วยเพราะว่าลูกเราเราต้องเลือกเป็นพิเศษ
หลังๆนี่ผมกลัวนะผู้หญิงแม่งใจแข็งเยอะนะนอกจากเป็นคนดีเป็นคนอะไรแล้วแล้วเรื่องของให้ความสุขของคุณนะมันเป็นยังไงคือผู้ชายเซ็กต้องเก่งไหมหรืออะไรยังไง
เออเอาจริงอะหนูเป็นคนเซ็กจัดอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริงคุณน้อยนี่คุณเสร็จได้
เหรอ
ใช่แต่ต้องให้หนูเสร็จก่อนนะ
ขอหนูต้องเสร็จก่อนแล้วหนู
ใช่หนูต้องเสร็จก่อน
อ่ะหนูเป็นคนเสร็จนานหรือเป็นคนเสร็จไว
เออจริงๆน้องก็นานค่ะโกบอย
เป็นคนนาน
นานแต่ถ้าเอาแบบเร่งรอบก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
โอ้โหจริงเหรอแล้วสเปคผู้ชายในเรื่องของการหลงหลงรสนิยมทางทางเพศเป็นแบบไหน
จริงค่ะ ก็ชอบแบบเซ็กจัดแหละโกบอยเอาแบบศีลเสมอกันซาดิส
เอาแบบจัดๆเลย น่ากลัวนะผู้หญิงคนนี้นะ
เออจริงๆเอาแบบว่าอ่อนโยนกับเราแบบว่าในชีวิตประจำวันแต่มาซาดิสกับเราบนเตียงก็พอ
เราพวกผู้ชายด้วยกันนะตากล้องหลังเขากลัวกันนะ เหรอเคยเจอซาดิสแบบหนักๆยังไง
ก็เอาจริงนะหนูยังไม่ยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าตามหาค่ะผู้ชายที่แบบใช้ท่าเฮลิคอปเตอร์ได้ <laughs> มีบ้าง
เขิน
ท่าเฮลิคอปเตอร์อะค่ะอยากอยากลอง
จริงเหรอ แล้วไซส์ขนาดล่ะอ่ะขนาดขนาดผู้ชายสำคัญสำหรับหนูไหม
เอาจริงอะถ้าถ้าเรารักเขาแล้วอะขนาดอะมันก็มันก็เรามองข้ามได้แต่ถ้าใหญ่ด้วยก็เป็นเป็นของแถม
มันต้องใหญ่ขนาด ต้องใหญ่ขนาดไหน
เอาถ้าพอดีหนูน่าจะห้าหกค่ะ
นี่คือ ผู้ชายห้าหกความยาวอ่ะ
โกบอยแบบเล่าแบบจังไรเลยนะโกบอย
เออขอจังไรอ่ะ
ประตูหลังหนูก็เคย
หรออ๋อ
ก็คือแบบว่ารสนิยมมันแบบว่าสากลน่ะหนูเสพสากลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
เราก็ชอบอะไรสไตล์นั้น
ยูมิโกบอยนั่งกับหนูใกล้ๆนะหนูคือแบบดูแบบ innocent ดูแบบน่ารักน่ารักมากๆเลยอะแต่ไม่คิดว่าหนูแบบเรื่องแบบนี้โอ้โหมันมันมันไปลึกเลยนะ
ใช่ใช่โกบอย
โอ้โหก่อนจะไปตอนนี้ทำงานเอ็น
ค่ะ ค่ะ
นะทำงานเอ็นแล้วก็ไม่ต้องบอกช่องทางแล้วกันใครที่สนใจอยากจะมาติดตามหนูติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อ่ามีใน ไอ จี ค่ะ
ผมมีไอจีด้วย
มีไอ จี
มีไอจีอ่ะขึ้นให้นะขออนุญาตขึ้นให้น้องหน่อย
ค่ะแล้วแล้วกัน
มีมีมีกี่ช่องทางอ่ะบอกมาสิ
อ่ามีสองช่องสามช่องทางค่ะมี TikTok ไอจี
มีอะไรบ้าง อ่า
แล้วก็ Facebook ค่ะ
อ๋อทั่วทั่วไป
ทั่วๆไป
อ่าโอเคขึ้นให้ก็ไปคุยกันเองนะอ่ะเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับก็ขอให้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เลี้ยงน้องเออถามเรื่องน้องทีแล้วตอนนี้น้องเป็นไงบ้างอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะสบายดี
เลี้ยงอยู่แล้วเรื่องของการเรียนเราก็ส่งเงินให้น้องตลอด
ใช่ส่งเรียนเอกชนอย่างดีเลยค่ะ
โอ้โหดีมากเลยเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ใครที่ชอบนางก็ไปติดต่อได้แล้วก็
ขอท่าเฮลิคอปเตอร์นะ
ไปแล้วครับรายการเลี้ยงชีพครับสวัสดีครับ
ค่ะ